สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องคำตรงข้ามกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยคำตรงข้าม อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษว่า
Opposite.
ฟังอีกรอบนะคะ
Opposite.
คำตรงข้ามคืออะไร เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ค่ะคำตรงข้ามก็คือคำที่มีความหมายแตกต่างกันอย่างชัดเจน หรือเป็นคำที่มีความหมายแตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูตัวอย่างคำตรงข้ามกันนะคะ ว่ามีคำอะไรกันบ้างค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูภาพตัวอย่างคำตรงข้ามกันเลยดีกว่านะคะ ภาพที่ 1 ทื่อตรงข้ามกับแหลมคมนะคะ ทื่อภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Blunt.
ฟังอีกรอบนะคะ
Blunt.
ทื่อหมายถึงไม่คมใช้กับของแบนๆที่มีความคมแต่ไม่คมนะคะคำว่าแหลมคมภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Sharp.
ฟังอีกรอบนะคะ
Sharp.
แหลมคมหมายถึงด้านบางของวัตถุที่มีปลายเส้นคมจนทำให้เกิดบาดแผลได้ค่ะ ภาพที่ 2 หวานตรงข้ามกับเปรี้ยวนะคะ หวานภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Sweet.
ฟังอีกรอบนะคะ
Sweet.
หวานจะมีรสชาติเหมือนน้ำตาลนะคะ เปรี้ยวภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Sour.
ฟังอีกรอบนะคะ
Sour.
เปรี้ยวมีรสชาติเหมือนมะนาวนะคะ ภาพที่ 3 เร็วตรงข้ามกับคำว่าช้านะคะ เร็วภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Fast.
ฟังอีกรอบนะคะ
Fast.
เร็วหมายถึงว่องไวรีบด่วนไม่ชักช้าค่ะ ช้าภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Slow.
ฟังอีกรอบนะคะ
Slow.
ช้าหมายถึงไม่เร็วไม่ว่องไว ค่อยๆทำไม่ทันเวลาที่กำหนดค่ะ สะอาดตรงข้ามกับสกปรกนะคะ สะอาดภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Clean.
ฟังอีกรอบนะคะ
Clean.
สะอาดหมายถึงไม่สกปรกไม่เปรอะเปื้อนหมดจดผ่องใสค่ะ สกปรกภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Dirty.
ฟังอีกรอบนะคะ
Dirty.
สกปรกหมายถึงเปรอะเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูล สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ไม่สะอาดค่ะ ภาพที่ 5 แสงสว่างตรงข้ามกับมืดนะคะ แสงสว่างภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Light.
ไฟรอบนะคะ
Light.
แสงสว่างหมายถึงแสงที่ให้ความสว่างนะคะ มืดภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Dark.
ไฟรอบนะคะ
Dark.
มืดหมายถึงไม่มีแสงสว่าง มีแสงสว่างน้อยจนมองเห็น ไม่เพียงพอค่ะ ภาพที่ 6 แห้งตรงข้ามกับเปียกนะคะ แห้งภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Dry.
ไฟรอบนะคะ
Dry.
แห้งหมายถึงไม่มีน้ำหมดน้ำไม่เปียกชื้นค่ะ เปียกภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Wet.
ไฟรอบนะคะ
Wet.
เปียกหมายถึงมีน้ำชุ่มปนอยู่หรือติดอยู่ค่ะ ภาพที่ 7 นุ่มตรงข้ามกับแข็งนะคะ นุ่มภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Soft.
ไฟรอบนะคะ
Soft.
นุ่มหมายถึงอ่อนละมุนอ่อนนิ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ แข็งภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Hard.
ไฟรอบนะคะ
Hard.
แข็งหมายถึงไม่อ่อนไม่นิ่มค่ะ ภาพที่ 8 แข็งแรงตรงข้ามกับอ่อนแอนะคะ แข็งแรงภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Strong.
ไฟรอบนะคะ
Strong.
แข็งแรงหมายถึงมีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วย มีกำลังมากค่ะ อ่อนแอภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Weak.
ไฟรอบนะคะ
Weak.
อ่อนแอหมายถึงไม่แข็งแรง ไม่ทนทานต่อโรค มีกำลังน้อย ไม่เข้มแข็งค่ะ ภาพที่ 9 ร้องไห้ตรงข้ามกับหัวเราะนะคะ ร้องไห้ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Cry.
ไฟรอบนะคะ
Cry.
ร้องไห้หมายถึงอาการที่น้ำตาไหลเพราะรู้สึกเสียใจ เจ็บช้ำ ดีใจ เศร้าโศกค่ะ หัวเราะภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Laugh.
ไฟรอบนะคะ
Laugh.
หัวเราะหมายถึงการเปล่งเสียงแสดงความขบขัน ความดีใจ หรือความชอบใจค่ะ ภาพที่ 10 เสียงดัง ตรงข้ามกับเงียบนะคะ เสียงดังภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Noisy.
ไฟรอบนะคะ
Noisy.
เสียงดังหมายถึงเสียงที่มีความดังจนอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบการได้ยินได้ค่ะ เงียบภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Quiet.
ไฟรอบนะคะ
Quiet.
เงียบหมายถึงการที่ไม่มีเสียง ปราศจากเสียงค่ะ เสียงอื้ออึงหรือเสียงรบกวนค่ะ ภาพที่ 11 แก่ตรงข้ามกับหนุ่มสาวนะคะ แก่ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Old.
ไฟรอบนะคะ
Old.
แก่หมายถึงมีอายุมาก ชราภาพสูงอายุค่ะ หนุ่มสาวภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Young.
ฟังอีกรอบนะคะ
Young.
หนุ่มสาวหมายถึงคนที่อยู่พ้นวัยเด็กมาแล้ว แต่ยังไม่เข้าวัยผู้ใหญ่ อายุอยู่ในช่วงวัยรุ่นค่ะ ภาพที่ 12 หนักตรงข้ามกับเบานะคะ หนักภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Heavy.
ฟังอีกรอบนะคะ
Heavy.
หนักหมายถึงมีน้ำหนักมากนะคะ เบาภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Light.
ฟังอีกรอบนะคะ
Light.
เบาหมายถึงสิ่งที่มีน้ำหนักน้อยค่ะ ภาพที่ 13 สูงตรงข้ามกับเตี้ยนะคะ สูงภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Tall.
ฟังอีกรอบนะคะ
Tall.
สูงหมายถึงระยะที่ตรงขึ้นไปตามแนวตั้งฉากกับพื้นเหนือระดับปกตินะคะ เตี้ยภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Short.
ฟังอีกรอบนะคะ
Short.
เตี้ยหมายถึงต่ำหรือไม่สูงนะคะ ภาพที่ 14 ใหญ่ตรงข้ามกับเล็กนะคะ ใหญ่ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Big.
ฟังอีกรอบนะคะ
Big.
ใหญ่หมายถึงใหญ่โตยิ่งใหญ่เบ้อเร่อนะคะ เล็กภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Small.
ฟังอีกรอบนะคะ
Small.
เล็กหมายถึงมีขนาดย่อมกว่าเมื่อมาเทียบกันหรือมีขนาดไม่ใหญ่โตค่ะ ภาพที่ 15 อ้วนตรงข้ามกับผอมนะคะ อ้วนภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Fat.
ฟังอีกรอบนะคะ
Fat.
อ้วนหมายถึงมีเนื้อและไขมันมาก หรือเจ้าเนื้อหรือมีน้ำหนักมากเกินกว่าเกณฑ์ปกติค่ะ ผอมภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Thin.
ฟังอีกรอบนะคะ
Thin.
ผอมหมายถึงมีเนื้อน้อยหรือซูบค่ะ ภาพที่ 16 ฉลาดตรงข้ามกับโง่นะคะ ฉลาดภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Clever.
ฟังอีกรอบนะคะ
Clever.
ฉลาดหมายถึงความเฉียบแหลม ความมีไหวพริบที่ดี มีความหลักแหลม มีปัญญาดีค่ะ โง่ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Stupid.
ฟังอีกรอบนะคะ
Stupid.
โง่หมายถึงความเง่า ความเขลา ความไม่ฉลาด ความไม่รู้ ความไม่มีไหวพริบนะคะ ภาพที่ 17 เปิดตรงข้ามกับปิด เปิดภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Open.
ฟังอีกรอบนะคะ
Open.
เปิดหมายถึงแย้มออก เผยออกนะคะ ปิดภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Closed.
ฟังอีกรอบนะคะ
Closed.
ปิดหมายถึงกันหรือกั้นเอาไว้ไม่ให้เปิดออกนะคะ ภาพที่ 18 เด็กผู้ชายตรงข้ามกับเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้ชายภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Boy.
ฟังอีกรอบนะคะ
Boy.
เด็กผู้หญิงภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Girl.
ไฟรอบนะคะ
Girl.
ภาพที่ 19 ข้างหน้าตรงข้ามกับข้างหลังนะคะ ข้างหน้าภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Front.
ไฟรอบนะคะ
Front.
ข้างหน้าหมายถึงด้านของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับสายตาของเรา หรือด้านที่เผชิญข้างหน้ากับสายตาของเรานะคะ ข้างหลังภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Back.
ไฟรอบนะคะ
Back.
ข้างหลังหมายถึงด้านที่อยู่ตรงข้ามกับด้านหน้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ ภาพที่ 20 เย็นตรงข้ามกับร้อนนะคะ เย็นภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Cold.
ไฟรอบนะคะ
Cold.
เย็นหมายถึงหายร้อน ไม่ร้อน หนาว หรือเยือกเย็นค่ะ ร้อนภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Hot.
ไฟรอบนะคะ
Hot.
ร้อนหมายถึงมีความรู้สึกตามผิวหนังเหมือนถูกไฟหรือถูกแดดเผากระวนกระวาย อยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ ภาพที่ 21 มีความสุขตรงข้ามกับเศร้านะคะ มีความสุขภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Happy.
ไฟรอบนะคะ
Happy.
มีความสุขหมายถึงความสบายกาย ความสบายใจนะคะ เศร้าภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Sad.
ไฟรอบนะคะ
Sad.
เศร้าหมายถึงความสลด ความหดหู่ ความทุกข์ใจ ไม่เบิกบาน หมอง หรือเหี่ยวแห้งค่ะ ภาพที่ 22 ยาวตรงข้ามกับสั้นนะคะ ยาวภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Long.
ไฟรอบนะคะ
Long.
ยาวหมายถึงระยะที่กำหนดจากจุดต้นจนถึงจุดปลายระยะที่มากกว่าเมื่อมีการเปรียบเทียบกันค่ะ สั้นภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Short.
ไฟรอบนะคะ
Short.
สั้นหมายถึงสิ่งที่มีระยะจากจุดหนึ่งกับอีกจุดหนึ่ง หรือมีความยาวน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกันกับอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน มีระยะเวลานานน้อยกว่าอีกอย่างหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันค่ะ ภาพที่ 23 กลางวันตรงข้ามกับกลางคืนนะคะ กลางวันภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Day.
ไฟรอบนะคะ
Day.
กลางวันหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่ย่ำรุ่งถึงย่ำค่ำซึ่งมีแสงอาทิตย์ค่ะ กลางคืนภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Night.
ไฟรอบนะคะ
Night.
กลางคืนหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำถึงย่ำรุ่ง ซึ่งไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนะคะ ภาพที่ 24 ยากตรงข้ามกับง่ายนะคะ ยากภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Difficult.
ไฟรอบนะคะ
Difficult.
ยากหมายถึงความลำบาก ความไม่สะดวก และความไม่ง่ายค่ะ ง่ายภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Easy.
ไฟรอบนะคะ
Easy.
ง่ายหมายถึงความสะดวก ความไม่ยุ่งยาก ความธรรมดา ความไม่ซับซ้อนค่ะ ภาพที่ 25 เต็ม ตรงข้ามกับว่างเปล่านะคะ เต็มภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Full.
ฟังอีกรอบนะคะ
Full.
เต็มหมายถึงมีของหรือมีคนอยู่ภายในจนไม่มีที่ว่าง ไม่พร่อง มีอยู่ทั่วไป พบเห็นได้ง่ายค่ะ ว่างเปล่าภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Empty.
ฟังอีกรอบนะคะ
Empty.
ว่างเปล่าหมายถึงไม่มีอะไรเลยนะคะ ภาพที่ 26 ดี ตรงข้ามกับเร็วนะคะ ดีภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Good.
ฟังอีกรอบนะคะ
Good.
ดีหมายถึงตรงตามที่ต้องการ ความปรารถนาหรือน่าพอใจ ตรงข้ามกับคำว่าชั่วหรือเลวค่ะ เร็วภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Bad.
ฟังอีกรอบนะคะ
Bad.
เร็วหมายถึงนิสัยที่ไม่ดีค่ะ ภาพที่ 27 อิ่มตรงข้ามกับหิวนะคะ อิ่มภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Full.
ฟังอีกรอบนะคะ
Full.
อิ่มหมายถึงเต็ม พอแล้ว หายหิวหรือหายอยากค่ะ หิวภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Hungry.
ฟังอีกรอบนะคะ
Hungry.
หิวหมายถึงอยากกิน อยากดื่ม กระหายค่ะ ภาพที่ 28 รวยตรงข้ามกับจนนะคะ รวยภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Rich.
ฟังอีกรอบนะคะ
Rich.
รวยหมายถึงได้มาก มีมาก มีฐานะ มีเงินทองมากมาย จนภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Poor.
ฟังอีกรอบนะคะ
Poor.
จนหมายถึงขัดสนอัตคัดขาดแคลน ฝืดเคือง ไม่พอกิน ไม่พอใช้ค่ะ ภาพที่ 29 กว้าง ตรงข้ามกับแคบนะคะ กว้างภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Wide.
ฟังอีกรอบนะคะ
Wide.
กว้างหมายถึงด้านสั้นที่คู่กับด้านยาวขยายออกไปไกลค่ะ แคบภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Narrow.
ฟังอีกรอบนะคะ
Narrow.
แคบหมายถึงไม่กว้าง มีช่องว่างน้อยค่ะ ภาพที่ 30 ชนะตรงข้ามกับแพ้นะคะ ชนะภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Win.
ฟังอีกรอบนะคะ
Win.
ชนะหมายถึงทำให้ฝ่ายตรงข้ามแพ้หรือมีชัยเหนืออีกฝ่ายหนึ่งค่ะ แพ้ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Lose.
ฟังอีกรอบนะคะ
Lose.
แพ้หมายถึงสู้ไม่ได้ ยอมจำนน ทนไม่ได้ หรือตรงข้ามกับชนะค่ะ ภาพที่ 31 ถูกต้องตรงข้ามกับผิดนะคะ ถูกต้องภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Right.
ฟังอีกรอบนะคะ
Right.
ถูกต้องหมายถึงชอบ ควร หรือไม่ผิดค่ะ ผิดภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Wrong.
ฟังอีกรอบนะคะ
Wrong.
ผิดหมายถึงไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือข้อกำหนดไว้ไม่ถูก มีความแตกต่างกันออกไป แปลกไปไม่เหมือนค่ะ